ครับสวัสดีตอนเช้า <laughs> วันนี้โอ้ มาบอกเล่า อาการหลังฉีดเข็มที่สองแอสตราเซเนกา เออแต่คืนนี้แต่ว่าแมลงกินพาราไป หนึ่งเม็ด บวกกับฟ้าทลายโจรหนึ่งแคปซูล หลับไปโอ้สะดุ้งตื่นมาเที่ยงคืนไข้เป็นไข้ หนาว เที่ยงคืนเลย พาราแหมหนึ่งเม็ด โอ้นอนก็บ่หลับปวดเนื้อปวดถึงเนื้อถึงตัว ปวดไปหมดนอนบ่หลับเลย ปวดหัวปวดง่อนโอ้ถึงเนื้อถึงตัว ตื่นเช้ามาก็ เอ กูเตือนนี่บ่ได้กินกาแฟนี่มันจะปวดหัวนะ ถ้าเอาบักกินนี่มันจะปวดแน่นอน เลยลุกมากินกาแฟตอนเช้านี่ ใส่กาแฟไปขนมปังไปนั่งจิบน้ำอุ่นไป อืม กินกาแฟไปสียังแควน <laughs> ปวดเนื้อปวดตัวยังแควน เออก่อนกินกาแฟกับ ฟ้าทลายโจรไปหนึ่งเม็ดตอนหกโมง ตอนหกโมงตอนนี้เวลาอยู่ อ่าเจ็ดโมง เดี๋ยวกินข้าวตอนเออกินข้าวง่ายแล้วก็ถ้าจะพารามันสักเม็ดแล้วก็จะ นอนพัก โอ้เนี่ยตอนนี้ก็ยังรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวอยู่ แต่ว่าจะปล่อยมันปวดเนื้อปวดตัวอยู่ ไปบัดได้มันก็บาดบัดใจอะ ออกมา บอกกล่าว ทำวิดีโอบอกกล่าว <laughs> สร้างสร้างชีวิตชีวาหลังฉีดเข็มที่สองแอสตราเซเนกา เออ พอแล้วมันจะเป็นจะได้ เนื้อหมอ หมอบอกว่า ป้อกิน ป้อกินยาพาราเลยเนย มันจะได้เป็นไข้แน่นอน หมอที่ฉีดวัคซีน น้อง ประสบการณ์ <coughs> ด้วยตัวน้องเองเลย คืนแรกเออเป็นไข้สามวันพวกนี้เนาะ ตอนแรกเขาก็ว่ามันเป็นอย่างไรแต่คืน <coughs> ฉีดมาตอนมามันแรงกับบ่มีปัญหาอย่างสักอย่าง แต่แม่บ้านก็บอกว่าแม่พ่อกินยากันไว้เลย <coughs> จะกินพารากับฟ้าทลายโจรกัน ก็เป็นอย่างได้สะดุ้งตื่นมาคืนหนาวเป็นไข้เว้ย เป็นไข้น้อย กินพาราไปเห็นเม็ดก็ รับรับตื่นตื่นปวดเนื้อปวดตัว ตื่นเช้าเลยลุกขึ้นมา ปฏิวัติวงการซัดกาแฟ <laughs> ยังแขวนกินกาแฟแล้วยังแขวนเออเดี๋ยว เซลฟี่อันถ่ายวิดีโอบอกอาการอันจมูกสักหน่อยแล้วไงเนาะ นั่งกินกาแฟนี่ก็ยังแควนหน่อย เดี๋ยวก่อนลงมากินกาแฟนี่ก็ฟ้าทะลายโจรหนึ่งแคปซูล ก็สียังแควนละตอนนี้ปวดเนื้อปวดตัวยังแควนเบาลง กินข้าวอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ถ้าอยากกินพาราดูอาการทำกรรม ถ้าจะได้ก็ จะได้บอกกล่าว ท่านอื่นๆเป็นจะได้พ่องก็ฉีดพร้อมกันหลายคน มี ลูกสาว อยู่ที่ร้าน ไปฉีดพร้อมกันกับลุงนบ เห็นนั่นลูกสาวโทรมา นก นกนี่ก็เหมือนกับละออนในครอบครัวคนหนึ่งเนาะอยู่ตัวล้านด้วยลูกสาวไปฉีดนกเป็นไข้นี่ <laughs> ไปฉีดสองคน <laughs> ปิกมาถามนกเป็นยังห้อมเป็นยัง พอเมื่อคืนอันลูกสาวโทรมานกเป็นไข้ปอเป็นได้พ่อบอก บ่มเป็นยังน้อยเนาะ เออที่ไหนได้เที่ยงคืนแสดงฤทธิ์เลยไหมเที่ยงคืนมีไข้ เจ้ามากับปวดเนื้อปวดตัวไปหมดโอ้ถ้าจะนอนอยู่นี่ถ้าจะ ทรมานปวดปวดตัวลุกมากินกาแฟ อืมก็ยังแควนเลยกินกาแฟละสีเบา <laughs> เป็นเพราะกินกาแฟก็ว่ากินฟ้าทลายโจรหมู ก็ยังแควน เอาตัวอีก่อนรีวิว <laughs> ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่สองครับ